อัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะพูดถึงการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy เอ็ม ห้าสิบเอ็ด อัดแน่นนะครับด้วยแบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ให้มาเป็น Super AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียดนะครับของกล้องหลังสูงที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เปิดตัวในไทยแล้วเร็วๆนี้ครับ หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับ Samsung กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแบตอึดขนาดใหญ่ที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์อยู่ และล่าสุดนะครับก็มีการปล่อยภาพการเปิดตัวของตัว Samsung Galaxy เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ในต่างประเทศ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็มีร้านค้านะครับเอาเข้ามารีวิวแล้วด้วยซึ่งรุ่นนี้นะครับจะวางขายในประเทศไทยแล้วสำหรับตัว Samsung Galaxy เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นั้นจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอ Super AMOLED Plus ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว บนดีไซน์แบบ Infinity O Display ครับ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Octa Core Processor คาดว่าจะเป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ ครับ หรือ เจ็ดสามศูนย์ จี ประกบคู่กับ RAM หก กิก หน่วยความจำในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ มาพร้อมกับ Android สิบ และ One ยู ไอ สองจุดห้า ตั้งแต่เราซื้อเครื่องนี้มาเลยนะครับในเรื่องของกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล telephoto ห้า ล้าน ultra wide สิบสอง ล้าน และ macro ห้า ล้านพิกเซลครับสำหรับ Galaxy เอ็ม ห้าสิบเอ็ด มีให้เลือกทั้งหมด สอง เฉดสีด้วยกันได้แก่สีดำแล้วก็สีขาว โดยขณะนี้นะครับมีเปิดให้ pre-order แล้วในประเทศเยอรมนีครับ ด้วยราคา สามร้อยหกสิบ ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท โดยในเบื้องต้นคาดว่า Galaxy เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้จะมีวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะว่ามีผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.แล้ว แล้วก็มีร้านค้าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเอามารีวิวแล้วด้วย ซึ่งราคาของรุ่นนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณบวกลบไม่เกินหมื่นนะครับ ไว้ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันเลยครับ
Went mega with this monster. Now's your turn.
ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ มีหลุดข้อมูลของ Nokia สามจุดสี่ โค้ดเนม DoctorStrange มันจะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ กล้องหลัง สาม ตัวลุ้นเปิดตัว สาม กันยายนนี้ครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เอช เอ็ม ดี Global ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน Nokia ห้าจุดสาม พร้อมกับรุ่นอื่นๆ อีกหลายรุ่นเลยในประเทศจีน แต่ดูเหมือนว่าผ่านมาจะเพียงแค่น้ำจิ้มนะครับสำหรับรุ่นที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ เพราะมีรายงานว่า เอช เอ็ม ดี Global ยังมีสมาร์ทโฟนรอเปิดตัวอยู่อีกหลายรุ่นเลย และล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลหลุดออกมาแล้วสำหรับตัว Nokia สามจุดสี่ โค้ดเนม DoctorStrange ครับ ภาพ render ของ Nokia สามจุดสี่ ชุดนี้ถูกเปิดเผยมาจาก Twitter แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนคนหนึ่งที่ให้ที่ขอให้เข้ามาช่วยติดตั้ง โอ เอส ลงสมาร์ทโฟน Nokia รุ่นหนึ่งใน โค้ดเนม DoctorStrange นั่นเอง ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์ของ Nokia สามจุดสี่ แต่เขาเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยภาพถ่ายของตัวเครื่องให้เราได้เห็นได้ด้วยสาเหตุความปลอดภัยนะครับ เขาจึงทำภาพ render ขึ้นมาเอง โดยอ้างจากดีไซน์ของตัวเครื่องจริงนะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเล็กน้อยจากภาพ render Nokia DoctorStrange รุ่นนี้เนี่ยมีหน้าจอแบบ punch hole นะครับ จอรูวางกล้องหน้าให้บนหน้าจออยู่ที่มุมด้านซ้ายบนของตัวเครื่อง และฝาหลังนะครับมีสีพื้นผิวที่ค่อนข้างด้าน ติดตั้งกล้องหลังมา สาม ตัว บนฐานวงกลม และมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้นะครับสำหรับสเปคอื่นๆของ Nokia สามจุดสี่ นั้นจะมีหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus อัตราส่วน สิบเก้าต่อเก้า ครับ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon สี่ สี่หกศูนย์ แรมแบ่งเป็น สอง รุ่นครับ สามกิก แล้วก็ สี่กิก ส่วน รอม สามสิบสอง และ หกสิบสี่ กล้องหน้ามีรายละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สาม ล้านพิกเซล คือ สิบสาม ล้าน สอง ล้าน และ ห้า ล้าน แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี สามารถรองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ แล้วก็มี Google Assistant อยู่ที่ด้านข้างของทุกเครื่องด้วยสำหรับปุ่มกด Nokia สามจุดสี่ ในโค้ดเนม DoctorStrange ได้ผ่านการทดสอบบน Benchmark แพลตฟอร์ม Geekbench ห้า โดยทำคะแนน Single Core อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง คะแนน Multi Core หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า คะแนน ตัวเครื่องให้ แรม ในการประมวลผลที่ค่อนข้างโอเคอยู่ที่ สามกิก และมีหน่วยประมวลผลเป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ มาพร้อมกับ Android สิบ นอกจากนี้ยังเป็นสมาร์ทโฟน Nokia โค้ดเนมอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Wolverine ปรากฏอยู่บนฐานข้อมูล Geekbench ห้า ด้วย ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยจะใช้แรมแค่ สองกิก ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง ระบบ Android สิบ คาดว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้นนะครับ หรือ Nokia สองจุดสี่ คาดว่าทั้ง Nokia สามจุดสี่ Nokia สองจุดสี่ จะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในวันที่ สาม กันยายนนี้ และอาจจะมี Nokia รุ่นเพิ่มเติมอีก เช่น Nokia หกจุดสาม และ Nokia เจ็ดจุดสาม ออกมาด้วย ไว้ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี้ของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย